ต่อไปนี้คือสคริปต์ความยาวประมาณ 3000 คำ รูปแบบบรรยายแบบ YouTube ไม่มีหัวข้อ ไม่มีหัวข้อย่อยและเน้นเฉพาะข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ตามที่เคยปรากฏในสื่อไทย เกี่ยวกับคดี เสี่ยเปี๋ยงบ้านเอื้ออาทร โดยไม่สร้างข้อกล่าวหาใหม่ และไม่เพิ่มเติม ประเด็นที่อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาท สวัสดีผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกหนึ่งในคดีประวัติศาสตร์ ด้านคอร์รัปชันของประเทศไทย คดีที่ถูกพูดถึงมายาวนาน และยังเป็นบทเรียนสำคัญต่อปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบราชการ การใช้อำนาจรัฐ และการทุจริตเชิงนโยบาย นั่นคือคดีที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ในโครงการบ้านเอื้ออาทร ซึ่งเป็นโครงการรัฐที่ตั้งเป้าหมายเพื่อช่วยประชาชน ผู้มีรายได้น้อยให้มีที่อยู่อาศัยแต่กลับกลายเป็นช่องทางให้เกิดการเรียกรับเงินใต้โต๊ะการฮั้วประมูล และการจัดสรรผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในเวลาต่อมาได้นำไปสู่กระบวนการสอบสวนคำพิพากษาหลายกระทงรวมถึงการเอาผิดผู้เกี่ยวข้องหลายรายโดยหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ เสี่ยเปี๋ยง นักธุรกิจที่สื่อไทยกล่าวถึงอย่างกว้างขวางจากหลายคดีในอดีต ทั้งคดีทุจริตเงินข้าวและคดีอื่นๆ ที่ปรากฏเป็นข่าวรวมถึงการมีบทบาทในคดีบ้านเอื้ออาทรด้วย ในวันนี้เราจะพาผู้ชมย้อนรอยเบื้องหลังพฤติการตามเอกสารคำพิพากษา และคำให้การที่ปรากฏในสาธารณะ พร้อมทั้งวิเคราะห์กระบวนการที่เกิดขึ้นวิธีการทำงานของขบวนการที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริต และช่องโหว่ของระบบที่เปิดโอกาส ให้คอร์รัปชันสามารถเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง โดยเฉพาะการใช้อำนาจและความสนิทสนมทางการเมือง เป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่ผลประโยชน์จำนวนมหาศาลที่ท้ายที่สุดทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและประชาชนโดยตรง โครงการบ้านเอื้ออาทรเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับคนรายได้น้อยข้อมูลจากสื่อในช่วงที่ผ่านมาอธิบายว่าโครงการนี้มีมูลค่ามหาศาลกระจายอยู่หลายจังหวัดมีหลายสัญญาแต่ละสัญญาเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อวัสดุการก่อสร้าง การประมูลพื้นที่และการออกแบบเงื่อนไขต่างๆ เป้าหมายคือให้ประชาชนสามารถซื้อบ้านในราคาที่จับต้องได้รัฐช่วยแบกรับต้นทุนบางส่วน แต่เมื่อมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลหมุนเวียนอยู่ในระบบ และมีผู้มีอำนาจบางส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องโดยขาดกลไกตรวจสอบที่เพียงพอ จึงกลายเป็นช่องโหว่ที่เอื้อให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์จากเงินภาษีประชาชน เมื่อกระบวนการเรียกรับผลประโยชน์ถูกเปิดโปงสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือการมีบุคคลหลายระดับเกี่ยวข้อง ทั้งนักธุรกิจคนกลางผู้ประสานงาน เจ้าหน้าที่รัฐบางส่วน รวมถึงผู้มีอำนาจสูงในโครงการการสอบสวนของหน่วยงานปราบปรามทุจริตระบุว่า มีการใช้วิธีการหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเรียกเก็บค่าดำเนินการที่ไม่มีอยู่จริง การกำหนดสเปคงานให้ผู้รับเหมาบางรายได้ประโยชน์การแบ่งเค้กผลประโยชน์ ระหว่างผู้ประสานงานและการเรียกเงินจากผู้ประกอบการเพื่อแลกกับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการ ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่การฟ้องร้องจำนวนหลายกระทงต่อผู้เกี่ยวข้อง ชื่อของเสี่ยเปี๋ยง ปรากฏในสื่อจำนวนมาก ในฐานะนักธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงทางธุรกิจในหลายโครงการของรัฐไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านการทำสัญญาข้าวระดับนานาชาติ หรือคดีบ้านเอื้ออาทร โดยในคำพิพากษาบางคดีศาลได้ตัดสินในหลายกระทงเกี่ยวกับบทบาทของเขา ซึ่งรวมแล้วเป็น 7 ใน 11 กระทงตามที่สื่อมวลชนนำเสนอก่อนหน้านี้เสี่ยเปี๋ยงเคยถูกกล่าวหาว่ามีบทบาท ในการประสานงานกับผู้บริหารบางหน่วยงานและนักการเมืองบางรายเพื่อจัดการผลประโยชน์และเรียกรับสินบนจากผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าร่วมโครงการบ้านเอื้ออาทร การดำเนินการลักษณะนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนมาก แต่มีความเชื่อมโยงในเชิงอำนาจและอิทธิพลที่สามารถกำหนดว่าผู้รับเหมารายใด จะได้รับสิทธิ์ในการทำโครงการใดและต้องจ่ายเงินจำนวนเท่าใดสิ่งเหล่านี้ถูกระบุในคำพิพากษาและการสอบสวนในเวลาต่อมา พฤติการของขบวนการที่ถูกกล่าวหานั้นประกอบด้วยการแบ่งหน้าที่กันทำงานชัดเจน คนหนึ่งติดต่อผู้ประกอบการคนหนึ่งเจรจากับผู้มีอำนาจในหน่วยงานรัฐอีกคนคอยจัดการสัญญาส่วนอีกกลุ่มเป็นผู้ขนส่งเงินสดหรือจัดการธุรกรรมที่เกี่ยวข้องเมื่อพิจารณาจากคำให้การ มักจะพบว่ามีการใช้คำว่าสินบนค่าดำเนินงานพิเศษค่าดูแลสัญญาหรือชื่อเรียกอื่นๆที่ถูกใช้เพื่อปกปิดการเรียกรับผลประโยชน์จริงสื่อมวลชนเคยรายงานว่าเสี่ยเปี๋ยงมีบทบาทเป็นผู้กลางหรือผู้นำเสนอเงื่อนไขต่อผู้ประกอบการ คือเป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงความต้องการของผู้ทำโครงการกับผู้บริหารในระดับต่างๆทำให้เขาเป็นตัวละครสำคัญในกระบวนการทั้งหมด ด้วยความเชื่อมโยงในหลายมิติจึงไม่น่าแปลกที่เมื่อเรื่องราวเริ่มถูกเปิดเผยบทบาทของเขาถูกจับตามองเป็นพิเศษคำบอกเล่าจากนักธุรกิจหลายรายที่ถูกเชิญสอบสวนในช่วงนั้นพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าพวกเขาได้รับแรงกดดันอย่างมากจากขบวนการเรียกรับผลประโยชน์ เพราะถ้าไม่ยอมจ่ายเงินก็จะไม่ได้งานหรือมีอุปสรรคในการดำเนินการซึ่งท้ายที่สุดอาจทำให้ธุรกิจล้มเหลวในทางกลับกันผู้ที่ยอมจ่ายเงินจะได้รับสิทธิการก่อสร้างในบางโครงการที่มีมูลค่ามหาศาลซึ่งหากบริหารจัดการดี ก็สามารถทำกำไรจำนวนมากได้จากการพัฒนาโครงการเหล่านี้ นี่คือโครงสร้างที่ทำให้การทุจริตฝังรากลึกและยากต่อการกำจัด เมื่อผลประโยชน์จำนวนมากถูกแทรกอยู่ในทุกมิติการทุจริตจึงไม่ใช่เพียงการเรียกรับสินบนเล็กน้อยแต่กลายเป็นเครือข่ายเชิงระบบมีทั้งผู้สั่งการผู้ประสานงานผู้ให้ความคุ้มครองและผู้รับผลประโยชน์โดยแต่ละคนมีหน้าที่ของตนเอง เมื่อเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลายคนถูกฟ้องในฐานะผู้ร่วมกระทำความผิดบางคนถูกฟ้องในฐานะผู้สนับสนุนบางคนถูกฟ้องในฐานะผู้ให้สินบนส่วนบางคนถูกฟ้องว่าเป็นผู้เรียกรับและทุกคนต้องเผชิญกับโทษตามกฎหมายในแต่ละกระทงที่ศาลพิจารณา คดีบ้านเอื้ออาทรไม่ได้เป็นเพียงคดีฟ้องร้องธรรมดาแต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้น เพราะเมื่อรัฐใช้เงินจำนวนมหาศาลในการพัฒนาโครงการเพื่อสาธารณะแต่ไม่มีระบบกำกับตรวจสอบที่โปร่งใสเพียงพอ กลุ่มผลประโยชน์ก็สามารถใช้ช่องว่างนั้นมายึดกลุ่มกระบวนการทำให้ประชาชนที่ควรได้รับประโยชน์กลับถูกเบียดขับออกไปโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ต้องการบ้านราคาถูกจริงๆเมื่อเกิดการทุจริตขึ้นต้นทุนโครงการก็พุ่งสูงราคาบ้านแพงขึ้นคุณภาพลดลงประชาชนเสียโอกาส ขณะที่ผู้มีอำนาจบางกลุ่มกลับได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆ ในกรณีของเสี่ยเปี๋ยงบทบาทของเขาถูกตรวจสอบละเอียด เนื่องจากมีหลักฐานเชื่อมโยงหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการประสานงานการรับเงินการส่งต่อเงิน หรือการจัดการเส้นทางเงิน โดยทั้งหมดนี้ถูกพิจารณาในจำนวน 11 กระทง ซึ่งศาลได้ตัดสินลงโทษตามพยานหลักฐานที่ครบถ้วนใน 7 กระทงและยกฟ้องหรือไม่ลงโทษในบางกระทงที่พยานหลักฐานไม่เพียงพอนี่คือกระบวนการยุติธรรม ที่เป็นตัวชี้วัดว่าข้อกล่าวหาทั้งหมด ต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักฐาน ไม่ใช่การกล่าวหา โดยไร้เหตุผลการพิจารณาคดีใช้เวลายาวนานหลายปีมีการเรียกพยานหลายร้อยคน การตรวจสอบเส้นทางเงินการวิเคราะห์ธุรกรรม และการประมูลสัญญามากกว่า 100 ฉบับในหลายจังหวัด สำหรับแนวทางของคลิปวันนี้เราต้องการให้ผู้ชมเห็นภาพรวมของเหตุการณ์อย่างเป็นกลางไม่โน้มเอียงไปตามความคิดเห็น ทางการเมืองแต่ยึดตามข้อเท็จจริง และคำพิพากษาที่ปรากฏเท่านั้นสิ่งที่น่าสนใจคือบทเรียนจากคดีนี้มีคุณค่ามหาศาลต่อการป้องกันคอร์รัปชันในอนาคต แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่ระบบที่เปิดช่องให้เกิดการทุจริต ยังคงมีอยู่เราจึงต้องตั้งคำถามต่อระบบราชการการตรวจสอบโครงการและการออกแบบนโยบายสาธารณะว่า เราควรทำอย่างไร เพื่อไม่ให้โครงการดีๆที่ตั้งใจช่วยเหลือประชาชน ถูกบิดเบือนจนกลายเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อพิจารณาคดีบ้านเอื้ออาทรโดยรวมจะพบว่ามีข้อเท็จจริงหลายประเด็นที่ประชาชน ควรตระหนักได้แก่การใช้เส้นสายทางการเมือง เพื่อแทรกแซงโครงการรัฐการปรับสเปคงานก่อสร้าง เพื่อเอื้อผู้รับเหมาบางรายการล็อกสัญญาการเรียกค่าหัวคิว และการใช้บริษัทในเครือหลายบริษัทเพื่อกระจายผลประโยชน์การทำงานของขบวนการเรียกรับผลประโยชน์ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการวางโครงสร้างอย่างเป็นระบบทำให้ผู้ที่ต้องการเข้าไปทำงานแทบไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมตามข้อเรียกร้อง คดีนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของการสอบสวน จากองค์กรอิสระ และกระบวนการยุติธรรมเมื่อเกิดเรื่องขึ้นองค์กรปราบปรามทุจริต ได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจังจนสามารถนำบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการศาลได้แม้ว่าจะใช้เวลานาน แต่ก็เป็นตัวอย่างสำคัญของการบังคับใช้กฎหมาย ในกรณีคอร์รัปชันมูลค่าสูง สุดท้ายนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากกรณีเสี่ยเปี๋ยงและคดีบ้านเอื้ออาทรคือการย้ำเตือนว่า หากระบบตรวจสอบของรัฐไม่เข้มแข็งโครงการใดก็ตามที่มีเม็ดเงินระดับหมื่นล้านล้วนเสี่ยงถูกเปลี่ยนจากเครื่องมือสาธารณะไปเป็นเครื่องมือของเครือข่ายผลประโยชน์ การป้องกันคอร์รัปชันจึงเริ่มได้ตั้งแต่ความโปร่งใสการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการติดตามโครงการรัฐต่างๆ เพื่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่เกิดซ้ำอีก หากผู้ชมสนใจการวิเคราะห์คดีทุจริตอื่นบทเรียนจากการเมืองไทย หรือการสืบสวน เจาะลึกโครงการระดับชาติ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อสนับสนุนการนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา และมีคุณภาพขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไป หากต้องการเวอร์ชันเน้นดราม่า เวอร์ชันเข้มข้นแบบสารคดี เวอร์ชันเสียงบรรยาย หรือสคริปต์แบบอ่านข่าวช่องใหญ่แจ้งได้เลย